สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้นะลูกเรานะคะ จะนำความรู้ในสิ่งที่ครูออยทบทวนให้ในเรื่องของการชั่งเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการรู้จักอุปกรณ์เครื่องชั่งต่างๆนะคะ หรือการอ่านค่าของเครื่องชั่งในหน่วยกิโลกรัม หน่วยกิโลกรัมกับขีด แล้วก็หน่วยกิโลกรัมกับกรัม มาใช้ในการทำใบงานวันนี้ ซึ่งใบงานวันนี้นั้นเนื้อหาเด็กๆเคยทำมาหมดแล้วลูก วันนี้นะคะครูออยหวังว่านักเรียนที่ได้ทำใบงาน จะทำได้อย่างรวดเร็วคล่องแคล่วนะคะ แล้วก็ทำได้ถูกทุกข้อทุกคน เรามาเริ่มดูใบงานกันเลยค่ะ สำหรับใบงานวันนี้นะคะ ด้านบนจะเขียนว่าแบบเสริมทักษะ เสริมทักษะก็คือเราเรียนผ่านมาแล้ว เราทบทวนมาแล้ว เราลองมาดูซิว่านำความรู้นั้นมาใช้ได้จริงหรือไม่นะคะ โดยจะมีให้นักเรียนทำทั้งหมด 2 ข้อใหญ่ สำหรับข้อ 1 ใหญ่เป็นการอ่านค่าของเครื่องชั่งสปริง จะมีทั้งหน่วยกิโลกรัม หน่วยขีด แล้วก็กิโลกรัมกับขีดนะคะ เด็กๆไปฝึกดูตัวเลขให้ดี แล้วนำมาเติม เพียงแค่เอาตัวเลขมาเติม ครูออยนะคะได้ทำชื่อของสิ่งของแล้วก็หน่วยให้แล้ว นักเรียนเพียงแค่ดูเข็มชี้ในหน้าปัดของเครื่องชั่งสปริง แล้วเอาตัวเลขมาเติมนะคะ มียากมีง่ายคละกันไป ส่วนข้อ 2 ใหญ่ด้านล่างนะคะ ให้นักเรียนเขียนหมายเลขตะกร้านะคะ ที่เป็นคำตอบในช่องว่าง เดี๋ยวเรามาเริ่มดูที่ข้อที่ 1 กันก่อนนะคะ มากันเลยค่ะ สำหรับข้อที่ 1 นะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด 5 ข้อ ครูออยยกตัวอย่างให้ 1 ข้อนะลูก มังคุดหนักกี่กิโลกรัม ซึ่งเข็มที่หน้าปัดของเครื่องชั่งสปริงตรงกับเลขอะไรลูก ตรงกับเลข 1 เพราะฉะนั้นมังคุดหนัก 1 กิโลกรัม อันนี้คิดเองไหม ไม่นะ เพราะว่ามาจากรูปภาพนะคะ ถัดมาเอาอีกข้อหนึ่งคือข้อที่ 2 มะละกอหนักแล้วหน่วยเป็นขีด ซึ่งถ้าเราดูที่เข็มตรงหน้าปัดของเครื่องชั่งสปริง เข็มอยู่เลข 1 หรือยังลูก ยังไม่ถึงเลข 1 นะคะ ซึ่งเข็มอยู่ที่ขีดเล็กๆ ขีดที่เท่าไหร่ลูก เดี๋ยวครูออยขยายให้อีก ขีดที่เท่าไหร่คะ 1 2 3 4 5 และ 6 เพราะฉะนั้น มะละกอหนักเท่าไหร่ลูก 6 ขีดนะคะ เด็กๆไปดูให้ดีว่าเข็มชี้ตรงกับอะไรแล้วนำตัวเลขมาเติมมี 5 ข้อ จากนั้นข้อ 2 ด้านล่าง ให้นักเรียนเขียนหมายเลขตะกร้าที่เป็นคำตอบในช่องว่าง ดูตะกร้าก่อนนะคะ นี่เห็นไหม มีทั้งหมดเท่าไหร่ลูก มีทั้งหมดเท่าไหร่คะ 5 ใบใช่ไหม มีการเขียนให้เรียบร้อยแล้วว่าสิ่งของแต่ละอย่าง ซึ่งแม้ว่าเรานะคะจะดูแล้วภาพเป็นสีดำไม่ได้สำคัญเลยลูก เพราะว่าเขียนหมายเลขให้ชัดเจนแล้ว ใบที่ 1 3 ขีด ใบที่ 2 5 ขีด ใบที่ 3 ครึ่งกิโลกรัม ใบที่ 4 1 กิโลกรัมกับอีก 2 ขีด และใบที่ 5 1 กิโลกรัมสำหรับครึ่งกิโลกรัมนะคะ ก็คือกึ่งกลางระหว่างเลข 0 มาหาเลข 1 ก็คือเท่าไหร่ลูก คือ 5 ขีดอ่ะตรงนี้นะคะ ครึ่งกิโลกรัมก็คือ 5 ขีด เพราะฉะนั้นครูออยบอกตรงนี้เลยว่า 5 ขีดสำหรับใครที่งงตรงนี้เนาะโอเคนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูข้อที่ 1 กันเลยนะคะสำหรับข้อที่ 1 ตะกร้าใบไหนหนักที่สุด น้ำหนักมากสุดจะต้องหนักที่สุด เพราะฉะนั้นเด็กๆคิดว่าใบไหนลูก หน่วยขีดก็คือจะยังไม่หนักเท่าหน่วยกิโลกรัม ซึ่งหน่วยกิโลกรัมมีใบที่ 4 กับใบที่ 5 ใบที่ 4 1 กิโลกรัมกับ 2 ขีด แต่ใบที่ 5 1 กิโลกรัม เพราะฉะนั้นระหว่าง 4 กับ 5 อันไหนหนักกว่ากันลูก ใบที่ 4 นะคะ เพราะใบที่ 4 นั้น 1 กิโลกรัมกับอีก 2 ขีด ตรงนี้เราก็ใส่เลข 4 ทันทีเลย อีกข้อนึงนะคะ ตะกร้าใบไหนเบาที่สุด เบาที่สุดก็คือมีน้ำหนักน้อยที่สุด ใบที่ 1 นะคะ 3 ขีด ใบที่ 2 5 ขีด และใบที่ 3 ครึ่งกิโลกรัมก็คือ 5 ขีด เพราะฉะนั้นเราเอาหน่วยขีดนะคะ ทั้ง 3 ใบมาเปรียบเทียบกันดู มี 3 ขีดและ 5 ขีด 2 ใบ เพราะฉะนั้นใบที่น้ำหนักน้อยที่สุดคือใบที่ 1 เพราะว่าหนักเพียงแค่ 3 ขีดนะคะ ให้เด็กๆลองไปฝึกทำดู วันนี้เป็นแบบเสริมทักษะหวังว่าจะนำความรู้ที่ครูออยนะคะ ทบทวนมาใช้ทำใบงานนะลูกนะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ